ยินดีต้อนรับสู่จักรวาลแห่งเทคโนโลยี เอ ไอ และหลักการเขียนโค้ดพื้นฐานโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์ สอนแนวคิดเบื้องต้นของการเขียนโค้ด ทำความเข้าใจว่าโค้ดคืออะไรโค้ดทำงานอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไร เป็นการปูพื้นฐานแนวคิดด้าน เอ ไอ ที่ซับซ้อนมีความพร้อมและทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกอนาคตที่ที่ขับเคลื่อนด้าน เอ ไอ ค่ายกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมการเรียน coding เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ให้ทำงานตามคำสั่งได้โดยไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ พัฒนาทักษะการคิดเชิงตรรกะรู้จักวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนผู้เรียนสนุกกับการออกแบบหุ่นยนต์และการทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โลกปัจจุบันและในอนาคตเราต้องใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันอย่างหลีกเลี่ยงมิได้ หลักสูตร อัลปลั๊กโค้ดดิ้งแอนด์โรบอท นี้สามารถให้ผู้เรียนช่วยกันคิด การออกแบบหุ่นยนต์ตามจินตนาการของกลุ่มผู้เรียน ช่วยกันประกอบชิ้นส่วนติดตั้ง controller ติดตั้งมอเตอร์ ติดตั้งสแกน ติดตั้งไฟประกอบเป็นหุ่นยนต์ขึ้นมาอย่างชาญฉลาด สามารถประกอบชิ้นส่วนได้อย่างลงตัวและเมื่อเขียนโค้ดโดยไม่ใช้คอมพิวเตอร์แล้วสามารถบังคับหุ่นยนต์ให้ทำงานได้จริง กิจกรรม coding ได้ออกแบบมาให้สนุกและเข้าถึงได้ง่าย ได้เรียนรู้ผ่านการลงมือทำจริง ได้ทดลองและได้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆด้วยตัวเอง ทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องสนุกและไม่น่าเบื่อ เห็นแววตาที่มุ่งมั่นและความตื่นเต้นของนักเรียนแล้วเป็นความสุขอย่างยิ่ง อยากบอกว่าการเรียนรู้ coding และ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด แถมยังช่วยเสริมสร้างทักษะสำคัญในยุคดิจิทัลอีกด้วย
หนึ่ง สองสาม แดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดง